สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกเลยวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของรัฐบาลได้มีการเปิดเผยถึงการท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ โดยทางด้านนายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงภาพรวมการท่องเที่ยวช่วง สอง สัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็พบว่าประเทศไทยมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้า คน เพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ หกหมื่นหกพันแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เที่ยวไทยสูงสุด ห้า อันดับแรกค่ะ ได้แก่ประเทศแรกนะคะ ประเทศจีน สองแสนห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน สอง มาเลเซียค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คน สาม รัสเซีย หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คนสี่ เกาหลีใต้ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน และ ห้า อินเดีย เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดหลักระยะใกล้นะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ จากการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวของรัฐบาล และมาตรการด้านวีซ่าค่ะ อีกทั้งนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดไกลนะคะ ก็ได้เดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นเช่นกัน จากการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวในหลายตลาด ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักร ก็ส่งผลให้ภาพรวมในสัปดาห์นะคะ มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนนะคะ ถึง แปดหมื่นสี่พันหกสิบเอ็ด คนคิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ เฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ ทั้งนี้ก็คาดว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ระหว่าง ยี่สิบสี่ มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวรวม สี่หมื่นหกร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยมีการแบ่งตลาดค่ะ เป็นตลาดต่างประเทศ สามหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่งจุดสามห้า ล้านคน และตลาดเที่ยวภายในประเทศนะคะ หกพันสามร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตลาดต่างประเทศนะคะ ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนประมาณ สองจุดแปดเจ็ด แสนคน เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวไทยได้ประมาณ แปด พันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะโดยรัฐบาลก็เร่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นในมาตรการที่ประเทศไทยได้ดำเนินการ เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว การเพิ่มมาตรฐานนะคะ สร้างความอุ่นใจ ด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยทุกหน่วยงานค่ะ ได้มีการบูรณาการยกระดับการดูแลรักษาด้านความปลอดภัย การบริการ และการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อขับเคลื่อนให้ประเทศไทย เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพชั้นนำของโลกค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะ อีกเรื่องราวนึงค่ะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการดูแลสังคมนะคะ ในการแก้ไขปัญหา ทางรัฐบาลนะคะ ก็ออกมาขอให้ทุกส่วนค่ะ ช่วยกันเอาความจริงของสังคมไทยนะคะ มาร่วมกันในการแก้ไขปัญหา หลังจากที่ได้มีการรับรายงานค่ะ ว่าเริ่มมีกลุ่มทุนเจ้าของบ่อนทั้งในแล้วก็นอกประเทศเนี่ย เสียผลประโยชน์ ก็พยายามที่จะช่วยกันคว่ำพระราชบัญญัติสถานบันเทิงแบบครบวงจรค่ะ ทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าได้มีกลุ่มคนบางส่วนนะคะ แสดงความคิดเห็นในการคัดค้านและไม่เห็นด้วยกับการนำปัญหาความจริงของสังคมที่หมักหมมเป็นเวลานาน เช่นการพนันออนไลน์ การแทงบอลแทงม้า และการเล่นพนันต่างๆ ทั้งในและรอบประเทศขึ้นมาแก้ไขปัญหาด้วยความจริงทั้งนี้นะคะ หากย้อนไปดูในส่วนของนโยบายของพรรคการเมืองที่เคยหาเสียงเอาไว้หลายพรรคก็ได้มีนโยบายเกี่ยวกับการเปิดสถานบันเทิงการพนันหรือบ่อนเสรีนะคะ โดยหลายนโยบายเนี่ยยังมีกำหนดให้สามารถมีทุกจังหวัดได้อีกด้วย จึงอยากจะเรียกร้องค่ะ ให้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะคะ ได้ดูนโยบายของแต่ละพรรคแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับนโยบายของรัฐบาลที่ออกมาและช่วยกันนำเรื่องจริงของสังคมไทย มาร่วมกันแก้ไขปัญหาในชั้นรับหลักการหรือว่าช่วงแปลยตินะคะ หรือว่าชั้นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณารายมาตราค่ะ ทั้งนี้ค่ะในส่วนของพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยนะคะ ก็มีการกล่าวเอาไว้ในเวทีหาเสียงว่าปัจจุบันมีธุรกิจที่ผิดกฎหมายแต่ยังคงเปิดดำเนินการอยู่เป็นจำนวนมาก โดยรัฐก็ได้มีแนวคิดที่จะปราบปรามอย่างจริงจัง แต่สุดท้ายค่ะก็กลายเป็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ และนำไปสู่ปัญหาอื่นๆที่ร้ายแรงมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟอกเงินของผู้ค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ รวมไปถึงการกดขี่ลูกจ้างแรงงานในอุตสาหกรรม ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมซึ่งการนำธุรกิจที่ผิดกฎหมายที่อยู่ใต้ดินในขณะนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่บนดิน การกำกับควบคุมนะคะก็ควรจะมีอย่างเข้มข้นถือเป็นทางออกที่จะสามารถควบคุมการดำเนินธุรกิจได้จริงจังปิดช่องที่จะเกิดการฟอกเงินการค้ามนุษย์รวมถึงการคุ้มครองแรงงานให้ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมและยังสามารถสร้างรายได้เข้ารัฐในรูปแบบของภาษีและค่าธรรมเนียมใบอนุญาตได้อีกด้วยนะคะโดยบางพรรคการเมืองเนี่ยก็ได้มีการเสนอให้มีคาสิโนอย่างถูกกฎหมายโดยจำกัดอายุผู้เล่นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำกัดฐานะของผู้เล่นโดยกำหนดรายได้ขั้นต่ำของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเล่นได้นะคะให้ยึดตามรายได้ที่แจ้งต่อสรรพากรในปีภาษีก่อนหน้าจำกัดจำนวนคาสิโนโดยถ้าจังหวัดไหนมีคาสิโนได้ก็จะต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดพื้นที่และจำนวนคาสิโนที่จะออกใบอนุญาตได้เป็นต้นค่ะนอกจากนี้นะคะท่านโฆษกก็ยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าหลายสิบปีมานี้เนี่ยปัญหาก็คือความจริงของสังคมไทยยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะคะว่าเป็นอย่างไรในประเทศได้มีการจับบ่อนนะคะการพนันไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็มีการออกข่าวคนไทยออกไปเล่นการพนันต่างประเทศและรอบประเทศไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้ออกตกเนี่ยมีจำนวนมากแค่ไหนก็ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยเป็นตัวเลขนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการเล่นการพนันแทงบอลพรีเมียร์ลีกบอลยูโรบอลโลกสารพัดการแข่งขันโดยเอาเงินไปใช้กับต่างประเทศเนี่ยมากมายขนาดไหนซึ่งวันนี้เองค่ะถึงเวลาที่สังคมจะต้องช่วยกันต่อสู้กับธุรกิจสีเทาที่ฝ่ายความมั่นคงก็เริ่มพบนะคะว่ามีการทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะล้มพระราชบัญญัตินี้เพื่อที่จะให้ธุรกิจสีเทากลุ่มนี้เนี่ยได้ดำเนินการต่อไปได้สุดท้ายสังคมไทยก็จะกลับเข้ามาในวังวนเดิมๆนะคะทั้งนี้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะได้ศึกษามาอย่างรอบด้านทั้งผลดีแล้วก็ผลกระทบของสังคมในทุกมิติซึ่งก็พบว่าหากมีกฎหมายควบคุมจะสามารถควบคุมกลไกต่างๆได้อันมีคุณมากกว่าโทษโดยเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมากลั่นกรองติดตามตรวจสอบเขียนระเบียบกฎกติกาต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้มาลงทุนเรื่องเงินทุนจะสีดำเทาก็เข้ามาไม่ได้หากมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคุ้มครองอยู่โดยที่ผ่านมาก็มีปัญหาใหญ่นะคะในเรื่องที่จะต้องแก้ไขมีหลายหน่วยงานเห็นพ้องกันค่ะให้เร่งแก้ไขปัญหาหลักๆสามประเด็นก็คือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพิจารณาแล้วก็รับทราบในเรื่องที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งเป็นสภาพปัญหาที่แท้จริงของประเทศไทยค่ะเรื่องแรกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เขาก็ให้ข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีนะคะถึงสถานการณ์ทั้งการพนันออนไลน์บ่อนพนันทั้งในและก็รอบประเทศไทยก็พบว่าตำรวจค่ะได้จับกุมผู้กระทำผิดเกี่ยวกับบัญชีม้า ซิมม้าแล้วก็คดีพนันออนไลน์นะคะระยะเวลาเพียงหกเดือนกว่าสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน รายซึ่งทางปปช.เองเนี่ยแล้วก็กสทช.นะคะก็ได้ดำเนินการระงับซิมม้ากว่าสามล้านหมายเลขในส่วนของกระทรวง ดี อี เองค่ะได้มีการดำเนินการปิดกั้นเว็บไซต์หลอกลวงกว่า หนึ่งจุดห้า แสนรายธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สมาคมธนาคารไทยได้ดำเนินการกับบัญชีต้องสงสัยเป็นจำนวนมากซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนเนี่ยได้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหากันอย่างเต็มที่แต่ยังพบปัญหาการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจึงขอให้รัฐบาลนะคะช่วยในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ ในส่วนที่สองเป็นส่วนของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะก็ขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะโดยสาระเนี่ยก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดที่เคยออกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยจะขอเพิ่มมาตราป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์และมิจฉาชีพเช่นการห้ามซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์มการให้อำนาจกสทช.หรือผู้บริการโทรศัพท์มือถือมีอำนาจหน้าที่ในการสั่งระงับการให้บริการหมายเลขเมื่อพบเหตุอันควรสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดให้สถาบันการเงินหรือผู้บริการเครือข่ายโทรศัพท์อื่นๆนะคะหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยได้มีส่วนรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและเพิ่มเติมบทกำหนดโทษภาระนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็เห็นว่ามีการประกาศพระราชกำหนดแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กระทรวงดีอีค่ะร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกากระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะหารือกันในการพิจารณาปรับรูปแบบตรากฎหมายเป็นร่างพระราชบัญญัติเพื่อแก้ไขพระราชบัญญัติดังกล่าวนะคะหรือว่าแก้ไขกฎหมายรองลงมาแทนการตราพระราชกฤษฎีกาขึ้นมาใหม่โดยให้รับฟังความเห็นของหน่วยงานไปประกอบการพิจารณาและส่งให้วิปรัฐบาลพิจารณาก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะทั้งนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นว่าหากการแก้ไขกฎหมายรองอาจใช้เวลาน้อยกว่าเข้าสู่สภาซึ่งมีถึงสามวาระและใช้เวลาไม่น้อยกว่าหกเดือนซึ่งทางกระทรวงดีอีเองนะคะก็ได้รับพิจารณาในการใช้กฎหมายรองที่มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากและใช้เวลาไม่มากนักค่ะสำหรับเรื่องที่สามก็คือคณะรัฐมนตรีผ่านความเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังคณะกลั่นกรองด้านเศรษฐกิจเสนอต่อที่ประชุมให้พิจารณาเห็นชอบในหลักการต่อพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะคะไม่ว่าจะเป็นกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายคณะกรรมการบริหารการจัดตั้งสำนักงานเพื่อกำกับการประกาศประกอบสถานบันเทิงครบวงจร และกำหนดหลักเกณฑ์การอนุญาตเพื่อกำหนดมาตรฐานในการรองรับการท่องเที่ยวและส่งเสริมการลงทุนในประเทศอันจะก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมในภาพรวมในการสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวที่ถาวรทั้งนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการในร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวตามที่กระทรวงการคลังเสนอและส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาโดยได้นำความเห็นของข้อสังเกตของคณะกรรมการรวมทั้งความเห็นของทุกหน่วยไปประกอบในการพิจารณาต่อไปด้วยค่ะในส่วนของสถานบันเทิงครบวงจรนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้หมายถึงคาสิโนอย่างเดียวค่ะแต่ยังเป็นการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นสวนสนุกสวนน้ำสถานที่พักผ่อนโรงแรมระดับหรูและโรงละครนะคะรวมไปถึงสถานที่จัดคอนเสิร์ตระดับโลกซึ่งที่ผ่านมาหลายครั้งทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเอเชียแล้วก็หลายทวีปก็พบว่าธุรกิจที่อยู่บนดินสามารถที่จะควบคุมได้ประชาชนและสังคมจะมีความปลอดภัยในทุกมิติมากกว่านะคะก็ช่วยการสอดส่องดูแลนะคะในเรื่องของธุรกิจสีเทาต่างๆที่ตอนนี้เนี่ย ก็เริ่มที่จะมีการแพร่ระบาดกันอย่างมากมายนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะมีความระมัดระวังตัวกันอยู่แล้วด้วยนะคะก็ขอให้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะปลอดภัยจากกลุ่มธุรกิจสีเทาแบบนี้โดยเร็วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น อยู่กลางจากเห็นดวงงามตา ดาวของเรา
โรงเรียนเตรียมทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ และมูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารทุกรุ่น ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ หกสิบเจ็ด และงานเกียรติยศจากดาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ โรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จังหวัดนครนายก สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม
ตัวตาย มองเห็นดาวแล้วเราตึงสารเราเตรียมทหารเตรียมใจกาย มานาเพียรคิดเรียนไม่นาน